สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านฮานอย VIP นะครับคลิปนี้ ประจำงวดวันที่ 4 มีนาคม 2566 ผลงวดที่ผ่านมานะครับ 3 มีนาคม ผลออก 754 ล่าง 05 สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้าเด่นบนนะครับเลข 4 กับเลข 7 เด่นล่างเข้าเลข 0 กับเลข 5 เลขเด่นวิ่งลูดเข้าเลข 0 2 ตัวล่างนะครับเข้าชุดวัดใจ 05 ตรงๆ ตัวนี้นะครับเป็นชุดเด่นนะครับที่ให้ไว้งวดก่อน เด่นบนนะครับเข้าเลข 4 นะครับตัวแรกมาหลักหน่วยบน เลข 7 อีก 1 ตัวนะครับเข้าหลักร้อย เก่งพลาดนะครับสำหรับเด่นบนนะครับมาแต่ตัวสีขาวนะครับ เด่นล่างให้ไว้ เลข 5 นะครับเข้าเลข 0 นะครับตัวแรกหลัก 10 ล่าง กับเลข 5 นะครับหลักหน่วยล่าง สายวิ่งสายลูดนะครับ2ตัวล่างจะได้อยู่นะครับ แล้วก็เลขเด่นวิ่งลูดเข้าเลข 0 เลข 0 มาหลัก 10 ล่าง 2 ตัวล่างนะครับที่ให้ไว้ชุดนี้ ตัวเลขสีเหลืองชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ 05 เข้าตรงๆนะครับชุดวัดใจสีเหลืองขีดเส้นใต้ ถูกนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสู่ ตัวเลขสถิติ ของวันที่ 4 มีนาคม กันเลยครับ สูตรแรกนะครับเด่นบน สูตรเก่านะครับเข้ามาแล้ว2งวดติดหลังจากปล่อยสูตรไป เข้ามา2หลักนะครับงวดที่ผ่านมา เลข 4 กับเลข 7 นะครับ เด่นบน ได้เลข 6 เลข 8 เลข 9 เด่นล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว5งวดติด ล่าสุดเข้ามาทั้ง2หลักนะครับเลข0กับเลข5เด่นล่าง ได้เลข6เลข7เลข1เลขเด่นวิ่งลูก สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว9งวดติด งวดล่าสุดนะครับเข้าหลัก10ล่าง เลข0มาดูวิธีการคิดกันนะครับจากสูตรนี้ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง5บวก5บวก4บวก0บวก0หลักไหนกันบ้างตามสูตรเลยนะครับ รวมกันได้14ใช้เฉพาะเลข4นำ4บวกเลขคงที่ เลขเด่นวิ่งลูดเลข4เลข1เลข3มาสรุปเลขเด่นกันนะครับเด่นบน6 8 9เด่นล่าง6 7 1เลขเด่นวิ่งลูด4 1 3เด่นบนนะครับคัดเหลือ2ตัวนะครับ เลข6กับเลข9นะครับ เด่นล่าง งวดนี้เด่นทั้ง3เลขนะครับ ตัดออกไม่ได้นะครับสำหรับเด่นล่าง ต่อไปชุดวัดใจนะครับสายวิ่งสายลูดให้ตัวเดียวนะครับ บน เน้นที่เลข6ล่าง เน้นที่เลข1นะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เด่นรวมบนล่างวันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ3งวดที่เข้ามา จากสถิติย้อนหลัง10ล่างบวกหน่วยล่างบวก0บวก1บวก1บวก2บวก1บวก1ได้6เลขนี้นะครับ5 6 7 9 0 1นำทั้ง6เลขมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนจุดนี้ครับ2ตัวบนนะครับเน้นไปที่เลข9นะครับ กับเลข6 อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวเลขสีเหลืองชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ชุดวัดใจนะครับ7ชุดด้วยกันนะครับชุดวัดใจของ2ตัวบน ต่อไป2ตัวล่าง เลข6นะครับตัวแรก ต่อด้วยเลข7ก็เลข1นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ชุดวัดใจ6ชุดด้วยกันนะครับชุดวัดใจของ2ตัวล่าง ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบนสูตรใหม่3งวดนะครับที่เข้ามา หลักร้อยบวกหน่วยล่างบวก0บวก2บวก2บวก3บวก1มีเบิ้ลมีหามนะครับ1งวดเราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม2 4 6 9 0นำทั้ง5เลขมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับฮานอย VIP นะครับ 4 มีนาคม 2566 สูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องของเราไว้ด้วย ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ 3 ฮานอยนะครับพิเศษ ปกติหรือว่าธรรมดาแล้วก็ VIP นะครับตัวนี้ กับ 1 หวยลาวนะครับหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ